สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้แม่ขาวสิพามาเบิ่งปัญหาของต้นยางเด้อค่ะว่ามีอิหยังแหน่ค่ะ อันนี้คือปัญหาที่ที่พบที่เห็นบ่อยเลยค่ะพี่น้องคือ เปลือกยางมันแตกค่ะพี่น้องจ๋า นี่เดี๋ยวแม่ขาวให้เบิ่งชัดๆเด้อจ้ะ น้องจะเห็นว่าตรงนี้แบบนี้เปลือกยางแตกค่ะ ส่วนสาเหตุเกิดมาจากหยังอันนี้ก็ยังบ่แน่ใจเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อาจจะมาหลากจากจากหลายสาเหตุค่ะ จากเอ่อ ต้นยางขาดการบำรุง ก็ได้ค่ะ ยางต้นนี้นี่ก็ ยางสวนนี่คือ เอ่อปลูก เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบ เท่าใดสี่สิบแปดมั้งค่ะสี่สิบแปด อ่ะเนาะค่ะเจ้าของเก่าเพิ่นว่าปลูก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะพี่น้องพี่น้องจ๋า สิพาไปเบิ่งต้นอื่นอีกเด้อค่ะพี่น้อง ก็จะเห็นเห็นบ่ค่ะ นี่จ้ะ เปลือกยาง ก็สามารถแกะออกได้อยู่ค่ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> ย่านจะไม่งอด จ้ะ นี่ค่ะ เปลือกแตก แต่ว่าคันเราบำรุงมาดีๆพอมันก็จะเปลือกข้างนอกนี่ที่แตกก็จะแห้งแล้วก็แกะออกได้หรือว่าเขาจะหลุดออกเองก็มีค่ะ ส่วนเปลือก ที่ ขึ้นมาใหม่นี่ อันนี้ บำรุงอีก ปีหนึ่งค่ะ หนึ่งปีขึ้นไปหนึ่งถึงสองปีค่ะก็สามารถ กรีดได้ค่ะ ส่วนน้ำยางจะมีหน่อยหรือหลายขึ้นอยู่กับการบำรุงค่ะพี่น้องขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นอื่นอีกเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็คือ แตกคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่ามันหลุดออกไปหลายแล้วจ้ะ เปลือกก็หลุดออกไปหลายแล้ว อันนี้ อันนี้ใกล้ต้นนี้นี่ ใกล้จะกรีดได้แล้วค่ะพี่น้อง ก็คือเขาก็เขาก็บำรุงมาเรื่อยๆค่ะ ใส่ปุ๋ยมาเรื่อยๆ จ้ะ ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นเขาให้เขาสมบูรณ์ขึ้นค่ะพี่น้อง แล้ว ก็ แกะเปลือกที่แห้งที่แตกนี่ออกไป ให้เขา โป่งให้เขามีเปลือกใหม่หุ้มขึ้นมาจ้ะ แล้วก็สิ เฮ็ดให้กลับมากรีดได้คือเก่าค่ะ เน้นการบำรุงค่ะพี่น้อง แม่ขาวบำรุงจั่งใดติ ถ้าเจอต้นที่ที่บ่สมบูรณ์จนต้นที่เปลือกแตกแบบนี้แม่ขาวก็จะใส่ปุ๋ยหนักแหน่จักหน่อยค่ะ ต้นละสามถึงห้ากิโลค่ะพี่น้อง ต้นละสามถึงห้ากิโล มันก็จะเฮ็ดให้เอ่อ ต้นยาง มี เปลือกใหม่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็สิสามารถเฮ็ดให้เรากรีดได้ค่ะ แล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ขาวก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับ อ่า ต้นยางที่เปลือก เปลือก เปลือกยางแตกนี่เด้อค่ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ขาวนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ